เดี๋ยวละตีทำแผลเอง
พี่ว่าให้หมอปลาเขาดูแผลหน่อยดีไหมอ่ะจะได้เช็คเบื้องต้นว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
อืมอย่าเลย ละตีไม่อยากรบกวนไปมากกว่านี้
จะรบกวนอะไรแค่ดูแผลแค่นี้เอง
ละตีไม่เป็นไรจริงๆเดี๋ยว ถ้าไม่หายค่อยให้หมอปลาดูนะ ว่าแต่ แม่น้องมิกนี่ เขาเป็นใครมาจากไหนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ก่อนแต่งงานไม่ถามไถ่กันบ้างหรือไงเรื่องเมียเก่าเนี่ยสำคัญมากเลยนะเขาเป็นใครมาจากไหนเลิกกันเพราะอะไรเราต้องรู้
โอ้ย อดีตก็คืออดีตจะไปลื้อฟื้นให้มันได้อะไร
พี่ไม่รู้สึกบ้างเหรอว่ามันผิดปกติอะ ลัตตีลอง search ข้อมูลดูในเน็ตนะไม่เห็นข่าวเกี่ยวกับเมียเก่าหมอปลาเลยอะ
ก็หมอปลาเขาเป็นคนเก็บตัวไม่ชอบออกสื่อการที่เขาไม่มีข่าวเนี่ยไม่เห็นจะแปลกเลยเขาไม่ใช่ดาราซะหน่อย
แหมแก้ตัวแทนสามีเก่ง แต่พี่เพิ่งคบกับเขาไม่กี่เดือนอะ รู้จักเขาดีแล้วเหรอ พี่ลองคิดดูดีๆสิ หมอปลาเนี่ย เขาทั้งหล่อ ทั้งรวย ถ้าดีจริงๆอะผู้หญิงที่ไหนเขาจะทิ้งลง ลตีว่า เรื่องเนี้ย มันต้องมีเงื่อนงำ
เรียกข้าว่าคุณท่านเดี๋ยวนี้
ค่ะคุณท่าน
คลานเข่าเข้ามาหาข้า ข้าบอกให้คลานเข่ามาหาข้า
เจ้าค่ะ
ละตี พี่ว่าแกเลือกเสพสื่อบ้างก็ดีนะ
ตั้งแต่แต่งงานมา พี่ไม่เคยมีอะไรแบบนี้จริงเหรอ
ไม่มีพี่บอกแกไปแล้วไงฉันแค่พยายามจะอธิบายให้แกฟังเฉยๆ
แล้ว เรื่องเจ้าชู้ล่ะ หมอปลาทั้งหล่อทั้งรวยขนาดเนี้ยผู้หญิงวิ่งเข้าหาเพียบ พี่แน่ใจได้ไงว่า หมอปลาเขามีพี่แค่คนเดียว
แกเนี่ย ยุ่งกับชีวิตพี่มากเกินไปแล้วนะ
ลตีก็แค่เป็นห่วง
โอ๊ย เรื่องของพี่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกพี่ดูแลตัวเองได้ มาคุยเรื่องของแกดีกว่าเนี่ย พี่จะไปคุยกับเจ้าหนี้ของแก พี่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายแกอีก
โอเค ไว้ ลตีจะนัดให้นะ
เปิดใจดูดูไปละกัน ก็ไม่เห็นเสีย ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ